สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครูหมวย วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการท่องคำคล้องจอง1ถึง10คุณครูจะท่องคำคล้องจองนะคะ แล้วก็จะให้เด็กๆท่องตามครูไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ 1 2 มือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก 3 4 ดูให้ดี 5 6 เอามือส่องกระจก 7 8 ยิงปืนแฝดปั้ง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  9 10 กินกล้วยดิบปวดท้องโอ้ยโอ้ยได้ไหมคะ ได้ท่องตามครูหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาท่องกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ 1 2 มือตีกลอง ตะล็อกต๊อกแต๊ก 3 4 ดูให้ดี 5 6 เอามือส่องกระจก 7 8 ยิงปืนแฝดปั้ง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  9 10 กินกล้วยดิบปวดท้องโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ท่องตามคุณครูนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะอัดคลิปส่งมาในไลน์กลุ่มให้ครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ